สี่ เช็คลิสต์ที่คนขายออนไลน์ควรทำในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ หนึ่ง ลดละเลิกกับเรื่องไร้สาระ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวันนี้เราเล่น Facebook เราเล่นโซเชียลเพลาๆการเล่นโซเชียลเพลาๆการเล่น Facebook แล้วหันมาหาเทคนิคการทำคอนเทนต์เพื่อดึงลูกค้าสำหรับเรื่องอะไรที่มันไร้สาระเรื่องที่เป็นเรื่องชาวบ้านหยุดลดละเลิกและจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นในปีนี้แน่นอนครับสองครับจด Diary Note ครับแน่นอนวันนี้เรามีโทรศัพท์มือถือใช้มันให้เป็นประโยชน์ครับชอบสิ่งไหนเห็นคอนเทนต์ไหนดีชอบเรื่องราวอะไรแบบไหนเอามาจดใน Diary Note ของเราในมือถือของเราครับเพื่อวันหนึ่งเราสามารถเอาเรื่องราวนั้นมาสร้างเป็นคอนเทนต์ขายสินค้าให้กับเราได้ครับและอีกสิ่งหนึ่งครับอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ใช่จดลงไปในโน้ตแล้วเราเอาเรื่องนั้นครับมาเปลี่ยนตัวเราเองเพื่อให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นขายของได้เยอะขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ครับสามครับตั้งเป้าหมายเล็กและเป็นเป้าหมายที่ไม่ต้องใหญ่เกินไปเพราะทุกครั้งเราชอบตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่อยากมียอดขายเดือนละสามล้านสุดท้ายท้ายสุดทำไม่ได้ครับเอาอย่างนี้ฮะทำยอดขายได้เดือนละหมื่นก่อนดีไหมฮะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราทำยอดขายให้ได้เดือนละหมื่นแล้วค่อยตั้งให้ได้เดือนละสองหมื่น สามหมื่นหรือหลักแสนแล้วหลักล้านมันจะมาเองครับดังนั้นอย่าไปตั้งเป้าหมายให้มันไกลเกินเอื้อมแต่ตั้งเป้าหมายบนขีดความสามารถและบนความพยายามที่เราสามารถทำมันได้และสี่ครับสุดท้ายครับ plan ชีวิตให้ดีกว่าเดิมครับต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่สำเร็จและคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนั้นมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแล้วทำไมคนที่ทำสำเร็จเขาถึงบริหารจัดการได้เพราะเขา plan ชีวิตนั่นเองครับอะไรที่ไร้สาระจัดการมันออกไปจากชีวิตซะแล้วสิ่งสำคัญคือความตั้งใจที่คุณจะทำในแต่ละวันต้องชัดเจนว่าวันนี้คุณจะทำอะไรบ้างเช่นวันนี้จะทำคอนเทนต์สามคอนเทนต์ทำได้หรือยังวันนี้คุณจะออกมาไลฟ์หนึ่งไลฟ์ทำหรือยังดังนั้นในเมื่อคิดที่จะทำ plan ชีวิตแล้วทำมันให้ชัดแล้วคุณจะรู้เลยว่าถ้าคุณ plan ชีวิตได้อย่างลงตัวชีวิตในปี สองพันยี่สิบสอง คุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่รวยแน่นอนครับอย่าลืมลองนำไปปรับใช้นะครับไม่ต้องรีบวิ่งครับแค่วันนี้เราไม่หยุดเดินพวกเราก็มาไกลกว่าเมื่อวานแล้วครับ